ฮะไม่มีบาดแผลเหรอปูนปูน แอปบูเหมือนบนแขนของแอปบูเลยที่แอปบูโกหก คุณหมอปูปูมาถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
หมอปูปู
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
ปูปูนายมาแล้ว
คุณครูแซนดี้ครับ หวัดดีแอปบู เครื่องสแกนทางการแพทย์เริ่มทำงาน
แอปบูไม่อยากตรวจอ่ะ
ฮะ ทำไมล่ะปูนปูน
ดูเหมือนแอปบูจะกลัวการตรวจนะ
แอปบูน่าสงสารจัง
อืม
นี่ปืนฉีดน้ำของแอปบูเหรอ ปูปูฉันมีวิธีแล้ว นายพลแอปบู อยากเข้าร่วมทีมปืนฉีดน้ำของเราไหม
นายพลแอปบูหลังจากตรวจแผลเสร็จเราก็จะมาเล่นปืนฉีดน้ำกันไง
จริงเหรอแอปบูอยากเล่น
โอกาสนี้แหละตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ฮะไม่มีบาดแผลเหรอปูนปูน ซอสมะเขือเทศเหรอ ฮะ นี่ก็คือ เอ๊ะ แอปบูเหมือนบนแขนของแอปบูเลยที่แอปบูโกหกเพราะอะไรกัน มีไอเดียแล้ว
แอปบู ให้หมอปูปูพันผ้าไว้นะเราจะได้เล่นด้วยกันแล้ว
แอปบูมางานเลี้ยงน้ำชาของเราได้นะคราวนี้เราจะเชิญเจ้าชายมาด้วย
เยี่ยมไปเลยแอปบูอยากเล่นกับทุกคนเลย
แต่ว่าแผลของแอปบูจะโดนน้ำไม่ได้จะเล่นปืนฉีดน้ำไม่ได้ แล้วก็ต้องไปพักผ่อนด้วย ร่วมงานเลี้ยงน้ำชาไม่ได้หรอกปูนปูน
เล่นด้วยไม่ได้หรอ
แอปบูจ้า ไว้หายแล้วค่อยมาเล่นนะเชื่อฟังนะจ๊ะ
แต่แอปบูอยากเล่น
แต่แอปบูตอนนี้นายบาดเจ็บอยู่นะ
แอปบู ไม่ได้บาดเจ็บ
อะไรนะ
แอปบูไม่ได้บาดเจ็บก็แค่เผลอโดนซอสมะเขือเทศเอง
สีแดงของซอสมะเขือเทศทำให้ดูเหมือนเลือดออกนะปูนปูน
เออ
เป็นซอสมะเขือเทศจริงๆเยี่ยมไปเลยแอปบูไม่ได้บาดเจ็บ
ขอโทษนะแอปบูแค่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง แค่อยากเล่นกับทุกคนนะ
แต่ว่านะแอปบูการโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจจะทำให้ทุกคนเป็นห่วง
แอปบูผิดไปแล้ว
เจ้าชายแอปบูเราขอเชิญนายมางานเลี้ยงน้ำชาของเราได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีซี่แอปบูอยากเล่นปืนฉีดน้ำกับเราอะ
ไม่ใช่แอปบูจะมางานเลี้ยงน้ำชาของเจ้าหญิง
เล่นปืนฉีดน้ำ เล่นปืนฉีดน้ำ เล่นปืนฉีดน้ำ
ฉันจะเล่นมันทั้งหมดเลย
โบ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 
ภารกิจดับเพลิงสำเร็จแล้วปูนปูน
ถ้าเกิดเพลิงไหม้ให้ตัดไฟก่อน ทุกคนไม่เป็นไรนะ ฮะโดบี้กับบ๊อบบี้ล่ะ
ครูแซนดี้เหมือนพวกเขาจะยังอยู่ในครัว
อะไรนะ
หัวหน้าดับเพลิงปูปูมาถึงที่เกิดเหตุแล้วปูนปูน
หัวหน้าดับเพลิงปูปู
ปูปูห้องครัวถูกไฟไหม้โดบี้กับบ๊อบบี้ยังอยู่ในนั้น
ปูปูช่วยเขาด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงดีซี่ให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะไปอยู่ที่โล่งๆกันนะทุกคน
เด็กๆจ้ะไปทางนั้นเลยจ้ะ
เซ็นเซอร์จับความร้อนเปิดใช้งาน พบจุดความร้อน2จุด จุดหนึ่งคือแหล่งกำเนิดไฟอีกจุดอยู่ในห้องเก็บของ โดบี้กับบ๊อบบี้อาจจะอยู่ในนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงปูปูเข้าช่วยเหลือด่วน ใช่จริงๆด้วยเป็นโดบี้กับบ๊อบบี้ โดบี้บ๊อบบี้อย่ากลัวนะฉันจะไปพาพวกนายออกมาเองปูนปูน
ปูปูช่วยด้วยปูปูช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะมันคือกล่องเก็บของ ฉันมีวิธีแล้ว พวกนายปีนขึ้นไปบนกล่องฉันจะพาออกมาทางด้านหน้าต่างนะปูนปูน
สูงจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย โดบี้นายก็กระโดดขึ้นมาเหมือนกับฉัน
บ๊อบบี้ฉันว่าฉันทำไม่ได้หรอก
ฮะโดบี้ฉันเชื่อในตัวนายนะนายทำได้แน่
ได้ บ๊อบบี้ ขอบใจนะบ๊อบบี้ โบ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 
ฮ่า
เยี่ยมไปเลยพวกเรารอดแล้
ภารกิจดับเพลิงสำเร็จแล้วปูนปูน ฉันจะปกป้องความปลอดภัยของทุกคนเองปูนปูน
ดีจังเลย
ใครทำความสะอาดจนเกลี้ยงแบบนี้เนี่ย ที่แท้เป็นฉันเองที่ทำเค้กไหม้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะซูซานแต่เป็นผมกับบ๊อบบี้ปรับปุ่มบนเตาอบ
เลยทำให้เกิดไฟไหม้
ที่แท้ก็เป็นจอมซนอย่างพวกเธอเด็กๆใช้เตาอบกันเองมันอันตรายมากเลยนะ
ขอโทษครับครูแซนดี้ที่ทำให้งานวันเกิดเสียหาย
แต่ฉัน ชอบปาร์ตี้ที่ทุกคนเตรียมให้จริงๆนะ ขอบใจนะจ๊ะเด็กๆ
คือครูแซนดี้คะในตู้เย็นยังมีขนมแล้วก็ผลไม้ฉันจะไปเอามาให้เดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ
<laughs> นี่เป็นงานวันเกิดที่พิเศษน่าจดจำมากเลยจ้ะ
บันไดดับเพลิงยิงได้
มาแล้ว
มาแล้ว กัปตันทีมดับเพลิงปูปูกู้ภัยด่วนจีกัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาแล้วปูนปูน โอ้เรื่องเบบี้ช้างน้อยใจเย็นๆฉันจะช่วยนาย มือช่วยเหลือดับเพลิงปูนปูน ดันเข้าไป ดันเข้าไปอีก อ่ะขอโทษทีช้างน้อย ดูท่าต้องหาวิธีอื่น เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ช่วงลำต้นด้านบนจะกว้างกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ อ๋อฉันคิดออกแล้วบันไดดับเพลิงยิงได้ สำเร็จแล้วปูนปูน
ดีจังเลยดีจังเลย ดีจังเลยช้างน้อยไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไม่เป็นไรแล้ว
ยิงได ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมคอยปกป้องปูนปูน
น้ำพุ โธ่เอ้ย จบเห่แล้ว
ต้องรออีกนานเลยกว่าจะได้ดูอีกครั้ง
ว้าวลูกช้างเมื่อกี้นี่ ว้าว
โอ้
ลูกช้างนายก็มาดูน้ำพุเหรอ
ฮ่าฮ่าเฮ้
น้ำพุสวยตระการตาจังเลย
เพราะเมื่อกี้เราช่วยช้างน้อยตอนนี้ช้างใหญ่ก็เลยตอบแทนเราตอนนี้เรายังขาดดนตรี
นี่เป็นน้ำพุที่สวยงามที่สุดในโลกเลยล่ะ
นี่ก็คือน้ำพุช้าง
เฮ้ย
หา
จะตกลงมาแล้ว
ดูฉันให้ดี
ทำได้ดีมากบ๊อบบี้ เฮ้ยสำเร็จแล้ว
นั่นไงกัปตันปูปูมาแล้ว
กัปตันปูปูมาถึงจุดหมายแล้วปูนปู
กัปตันปูปูฉันทำโมเดลเครื่องบินของคุณตาค้างอยู่บนนั้นแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งร้อนใจไปบ๊อบบี้กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูนเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ล็อกตำแหน่งเป้าหมายฉันจะเก็บมันลงมาให้เองปูนปูน แย่แล้วฝนตกหนักมากเลยกู้ภัยยากขึ้นคูณสอง
ปูปู
เรื่องจิ๊บจ๊อยแค่นี้โค่นฉันไม่ได้หรอก ฮะ วันนี้ลมแรงซะจริง แย่แล้ว
โมเดลเครื่องบินปลิวไปแล้ว
อย่าใจร้อน มือช่วยเหลือของกัปตันมาแล้วมือจับยึดเกาะ
ฝนแรงจริงๆ
ว้าว
คุณตา
เท่ระเบิดเลย
คุณตาทอมฮะแต่ก่อนเคยเป็นนักบินเหรอสุดยอดไปเลยฮะ
นั่นสิ
ฉันเกษียณมาหลายปีแล้วอีหนู
โมเดลเครื่องบินนี้เป็นของรักของคุณตาทอม กัปตันปูปูฉันจะช่วยหยุดโมเดลนั่นเอง
งานนี้เหนื่อยหน่อยนะบ๊อบบี้
มาสู้ๆนะ
ลุยเต็มที่เลย
เก่งมากเลยบ๊อบบี้ ฮะมาลองอีกครั้งนะเฮ้ย ว้า
หา
ใกล้จะตกลงมาแล้ว
โอ้ยดูฉันให้ดี
ทำได้ดีมากบ๊อบบี้ เฮ้ยสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว เฮ้ยรอยยิ้มของทุกคนมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
ฉันขอบใจนายมากนะกัปตันปูปู
ผมขอโทษนะฮะคุณตาทอม
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้า โมเดลเครื่องบินอันเนี้ยฉันยกให้หวังว่าเธอจะได้เป็นนักบินตัวจริงเสียงจริงนะ
คุณตาทอมฮะ
ถ้าฉันได้บินอีกสักครั้งก็คงจะดีสินะ ฮ่าฮ่า
กัปตันปูปูนายช่วยให้คุณตาทอมบินได้อีกครั้งไหม
ไม่มีปัญหาบ๊อบบี้เรื่องแบบนี้กัปตันปูปูถนัดที่สุดแล้วปุนปุน เฮ้การแสดงบินผาดโผนของคุณตาทอมกับบ๊อบบี้เริ่มต้นณบัดนี้ปุนปุน
ไอ้โย ฮ่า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 
บินหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เหินฟ้า
เบาะลมนิรภัยยิงได้
มาแล้ว
มอบเป็นหน้าที่ฉันเถอะกัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
กัปตันปูปู
ปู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 
ปูปูรีบมาช่วยฉันที มาช่วยฉันที
ใช่ไม่ต้องกลัวฉันบินมาช่วยแล้วเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ยืนยันเส้นทางขับขี่มือช่วยเหลือกัปตันยิง ฮะ ไอศครีม เอ๊ะ เฮ้ยแล้วใครอ่ะ หาเจอแล้ว แย่แล้วเส้นทางนี้เชื่อมต่อกับถนนต้องรีบหยุดคายก่อนจะสายเกินไปปูนปูน ชูชีพอัศจรรย์ยิงไได้
แล่นช้าลงแล้วดีจังรอดตายแล้วเรา
สำเร็จแล้วปูนปูน ลมแรงจังเลยฮะ แย่แล้วชูชีพปะทะกับแรงลมแล้วเก็บร่มชูชีพระยะไกลปูนปูน
ถอยไปถอยไป
เหตุการณ์ฉุกเฉินกัปตันปูปูเร่ง speed
เย้ เอาขาดเลย
ใช่อันตราย เบาะลมนิรภัยยิงได้
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรโชคดีปู่ปู่มาทันเวลาพอดี
เฮ้ความปลอดภัยของเด็กๆผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
โดบี้คายบ๊อบบี้
ขอโทษค่ะคุณแซนดี้
เราไม่
ควรเล่นสกูตเตอร์ในที่คนพลุกพล่านฮะ
เด็กจอมซนครั้งหน้าห้ามวิ่งวุ่นอีกนะถ้าจะเล่นต้องเล่นในที่ที่ปลอดภัยนะจ๊ะ
โดบี้ ถ้าเราได้แข่งต่อในเขตปลอดภัยคงดี
นั่นสิคาย
โดบี้คายเรื่องนี้จิ๊บจอยปูนปูน
ว้าวว้าวดีจังเลยดีจังเลย ว้าวสุดยอดมาก
นี่คือทางปลอดภัยที่ฉันเตรียมให้ทุกคนนะ สองข้างทางหุ้มด้วยเบาะลมบนพื้นก็ทำความสะอาดแล้วปูนปูน สู้ๆโดบี้คายปูนปูน
ว้าวเจ๋งมากเลยเพื่อนนายไถตามฉันให้ทันล่ะ
คายคอยดูไปเถอะ
ทุกคนระวัง 3 2 1
สู้สู้ใต้
สู้